สวัสดีครับผมมิสเตอร์สกัดผู้เชี่ยวชาญด้านข้อมูลข่าวสารกับภารกิจหลักในการสกัดข่าวปลอมหรือ Fake News จอมวายร้ายมาพบกับทุกท่านอีกครั้งในวันนี้แล้วล่ะครับ ตอนนี้นะครับเรื่องของข่าวปลอมหรือ Fake News เนี่ยมีมากมายจริงๆเลยครับสร้างผลกระทบไม่ใช่แค่กับบุคคลแต่ยังกระทบไปทั่วโลกเลย เช่นข่าวปลอมนะครับเกี่ยวกับสังคมอาจทำให้เกิดความขัดแย้งเกลียดชังลุกลามบานปลายหรือว่าเกิดปัญหาความรุนแรงได้นะครับข่าวปลอมเรื่องของการแพร่โรคภัยก็เช่นเดียวกันนะครับทำให้เกิดการแตกตื่นหวาดกลัวจนเกิดความวุ่นวายหรือด้านบุคคลนะครับก็อาจจะทำให้อับอายเสียชีวิตบาดเจ็บหรือว่าถูกจำคุกนั่นเอง แล้วรู้หรือเปล่าครับว่าการสร้างแล้วก็เผยแพร่ข่าวปลอมนั้นมีโทษยังไงเอาล่ะครับวันนี้นะคะมิสเตอร์สกัดจะมาบอกเลยว่าท่านจะมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับอาจจะโดนจำคุกแล้วก็โดนปรับได้หากสร้างข้อมูลเท็จบิดเบือนปลอมแปลงแล้วก็เผยแพร่ในออนไลน์ ทำให้กระทบต่อสังคมหรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าไปพาดพิงกับบุคคลอื่นเอานะครับและก็ถ้าบางครั้งนะครับถึงขั้นหมิ่นประมาทเนี่ยก็จะมีความผิดมีโทษเพิ่มขึ้นไปอีกนะ โทษหนักขนาดนี้นะคะมิสเตอร์สกัดต้องขอเตือนไว้เลยนะครับว่าให้ตั้งสติก่อนที่จะเชื่อก่อนที่จะแชร์ ตรวจสอบให้แน่ใจนะคะว่าเป็นเรื่องจริง อย่าสนับสนุนส่งต่อเรื่องหลอกลวงคิดก่อนที่จะโพสต์หรือว่าส่งข้อความทุกครั้งนะครับ เพราะว่าข่าวปลอมเนี่ยแค่ข่าวเดียวนะครับจะทำให้ความขัดแย้งแล้วก็ความสูญเสียมหาศาลได้ ทุกคนนะคะต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้กับมิสเตอร์สกัดในการสกัดกั้นข่าวปลอมด้วยนะ โดยแจ้งเบาะแสข่าวที่น่าสงสัยนะคะมาอย่างช่องทางของศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยผ่านช่องทางต่อไปนี้ได้เลยครับ เพื่อหลีกเลี่ยงจากการเป็นเหยื่อและก็ช่วยลดข่าวปลอมในสังคมออนไลน์ได้อีกด้วย เอาละครับทุกๆคนจะต้องช่วยกันนะครับวันนี้เนี่ยโอ้ยมิสเตอร์สกัดสุดหล่อเนี่ย จะต้องมีภารกิจต้องไปเช็คข่าวต่อแล้วล่ะครับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ